สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องลี่ฟอร์ด Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่พาลูกค้ามาดูรุ่น Everest Sport นะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะสำหรับสีขาวมุกกับสีน้ำเงินนะคะ จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะคะว่าชุดแต่งมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าของ Mustang นะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปม้ามีไฟให้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นอะคริลิกนะคะอะคริลิกตัวนี้นะคะจะติดมากับตัวรถนะคะ เป็น Everest Sport ค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของไฟนะคะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Mustang นะคะ จะมีครีบฉลามให้สามขีดนะคะ พร้อมกับลูกตะลูกแก้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้สีแดงสีน้ำเงินนะคะ สำหรับช่วงล่างนะคะ เป็นชุด Victor นะคะ เราติดเพิ่มขึ้นมาให้เพื่อความดุดันนะคะ ตรงนี้เพิ่มให้ทั้งหน้าและหลังนะคะ เป็นชุด Victor ของ Everest นะคะ ในส่วนของไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เรามาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ สำหรับคิ้วล้อสามนิ้วตัวนี้จะมาพร้อมกับชุด Victor เลยนะคะ ล้อแม็กพร้อมยางเป็นของเดิมมาจากตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางนะคะจะเป็น สองหกห้าทับห้าศูนย์ พี ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ ค่ะในส่วนของแก้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงามากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างจะมีความกว้างใหญ่ดูแล้วมีความสะดวกสบายในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกันสาดข้างตรงนี้เราติดมาให้นะคะ ลูกค้าเป็นของแท้จากฟอร์ดนะคะ ในส่วนของด้านบนเราแรปสีให้ครึ่งคันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ เบ้ามือจับฝาถังน้ำมันเราติดมาให้ค่ะ เรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายจะเป็นไฟ จี แอล ซี สไตล์เบนซ์นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะคาดเอวมาให้นะคะคำว่า Everest ตัวนี้ เวลาที่เราเหยียบเบรกนะคะ ไฟจะวิ่งตามตัวหนังสือเลยค่ะ ในส่วนของกรอบป้ายเราติดเป็นสีดำให้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีขาวก็แจ้งได้เหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับด้านล่างนี่นะคะ จะเป็นไฟทับทิมนะคะทำให้รถที่วิ่งตามหลังเรามามองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ และจะมีท่อหลอกให้นะคะ ทั้งหมดสองคู่นะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในของเราจะเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าคอนโซลด้านในเนี่ยนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้จะมีความหรูหรานะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบผ่อนแรง แล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอระบบซิงค์สามนะคะ ส่วนกระจกด้านบนจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เกียร์สิบสปีดนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแคมเปญดีๆจาก Ford Auto Gallery นะคะ สามารถทักเข้ามาหาลี่ปรึกษาแคมเปญได้นะคะ อย่างเช่นลูกค้าอยากแต่งแบบไหนนะคะ สไตล์ของตัวเองอะค่ะ ปรึกษาลี่ได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ สอง หก เก้า สี่ สาม และ ไอ ดี ไลน์ลี่ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ลี่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ